สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมเหมือนเช่นเคยบิ๊กต้นสปอร์ตแมนและในค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมหลักๆก็จะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะผมเองก็ไม่พลาดนะครับที่จะคัดสรรมาให้สามคู่เหมือนเดิมครับและสามคู่นี้จะเน้นการันตีจัดหนักให้หนึ่งคู่แล้วกันแต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ก็ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยและอย่างที่ผมบอกไว้ถ้าเกิดมันยังไม่มากพอสามารถแอดใจดีสองห้าเข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วยและสำหรับคู่แรกในวันนี้ครับเริ่มเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า บาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้นะครับไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วร่วม สิบหก ปีได้เราจะไม่พูดถึง head to head แล้วกันบาเยิร์นนะครับผลงานตอนนี้ค่อนข้างดีนะครับในทุกรายการเลยถ้าเอาในรายการนี้อย่างเดียวนะครับแข่งมาห้านัดชนะสี่หลุดแพ้ไปหนึ่งเกมได้สิบห้าเสียหกประตูตอนนี้รั้งอันดับสามนะครับเกมในบ้านมักจะเล่นกันดีอยู่แล้วส่วนทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับผลงานก็ดูดีเช่นกันในทุกรายการนะครับถ้าเอาในรายการนี้อย่างเดียวชนะสามเสมอหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งได้สิบเอ็ดเสียห้ารั้งอันดับแปดครับสถิติเกมเล่นเกมเยือนก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรและแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าเรามองเรื่องฟอร์มนะผมมองว่าดีทั้งคู่แต่ถ้าเรามองเรื่องคุณภาพของลีกเรื่องชื่อชั้นของทีมตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งครับหรือความได้เปรียบในวันนี้ก็ต้องยกให้ทางด้านของบาเยิร์นอยู่แล้วและกระแสที่มาในวันนี้ครับก็ยกให้ทางด้านของบาเยิร์นเต็มๆแม้จะมีการขยับลงมาบ้างแต่ผมก็ยังมองว่าไว้ใจได้อยู่เพราะเป็นเกมในบ้านเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับให้เลือกมองทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกผมเชื่อว่าพวกเขาเอาชนะแน่ๆไปรอคำสองคำสามเต็มระบบกันได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเตะในเวลาตีสามอินเตอร์มิลานครับพบเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลเคยเจอกันมาสี่ครั้งครับเป็นอินเตอร์ชนะหนึ่งครั้งได้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้ถึงสามครั้งครับเท่ากับว่าเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลมักจะทำผลงานได้ดีกว่าเสมออินเตอร์มิลานนะครับผลงานในตอนนี้ก็ค่อนข้างดีในทุกรายการครับในรายการนี้อย่างเดียวชนะสี่เกมแพ้หนึ่งจากห้านัดนะครับได้สิบสองเสียสามอันดับสี่ของตารางเกมในบ้านครับมักจะเล่นกันดีเสมอส่วนทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานในช่วงนี้ก็ดู drop ลงไปพอสมควรเลยแต่ถ้าเจาะจงเอาในรายการนี้อย่างเดียวก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับชนะสามแพ้สองจากห้านัดนะครับได้สิบเสียไปแปดส่วนสถิติการเล่นเกมเยือนเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในตอนนี้สำหรับคู่นี้ครับถ้าเกิดว่าเรามองฟอร์มณปัจจุบันหรือเรื่องเกมรุกเกมรับทางด้านของอินเตอร์มิลานดูดีกว่ารวมไปถึงเรื่องความได้เปรียบในการเล่นในบ้านวันนี้ด้วยแต่กระแสที่มาครับวันนี้ก็ยกให้ทางด้านของอินเตอร์ก็จริงนะแต่มันมีการขยับขึ้นไปต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างจูงใจอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลจูงใจนะให้เลือกสวนกระแสมองทางด้านของลิเวอร์พูลได้เลย ผมว่าดู drop กว่าทุกด้านก็จริงนะแต่บุกไปวันนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยรอชมได้เลยครับและคู่สุดท้ายครับสำหรับในค่ำคืนนี้จะเตะในเวลาตีสามเหมือนกันบาร์เซโลนาครับพบเจอกับทางด้านของไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตจากสถิติการพบกันมานะครับบาร์ซ่าไม่เคยเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยบาร์ซ่าครับผลงานตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับแต่เอาในรายการนี้ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะชนะสองเสมอหนึ่งหลุดแพ้ไปสองจากห้านัดได้สิบสองเสียไปสิบตอนนี้รั้งอันดับสิบแปดนะครับเกมในบ้านมักจะเล่นกันดีอยู่แล้วส่วนทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในรายการนี้เองก็ไม่ดีเนาะชนะได้แค่เกมเดียวเสมอหนึ่งหลุดแพ้ไปสามเกมจากห้านัดได้เจ็ดเสียไปสิบสี่ประตูตอนนี้รั้งอันดับที่ยี่สิบเก้านะครับแต่สถิติการเล่นเกมเยือนเนี่ยออกมาไม่ได้ขี้เหร่มากแน่นอนนะครับถ้าเรามองเรื่อง head to head เนี่ยต้องยกให้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตแต่ถ้าเรามองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันเรื่องความได้เปรียบครับขุมกำลังในตอนนี้ก็ต้องยกให้ทางด้านของบาร์ซ่าแต่กระแสที่มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงจัดๆครับแล้วก็มีการขยับไหลขึ้นไปอีกด้วยสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าตัดสินใจลำบากพอสมควรครับเพราะมองว่าบาร์ซ่าแรงเกินแต่จะไปแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่กล้าเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมไม่ขอมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ให้เลือกมองสกอร์สูงไว้จะอุ่นใจกว่าสี่คำเนี่ยผมมองว่าไปถึงแน่ไปรอคำที่ห้าเต็มระบบได้เลย ตามนี้นะครับทุกคนและสามคู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีให้เลือกมองทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกมีให้มองลิเวอร์พูลและสกอร์สูงบาร์เซโลนาครับถ้าเกิดมันยังไม่มากพอก็ แอท เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ลืมบอกไปครับสามคู่นี้ครับเน้นการันตีจัดหนักที่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกันได้เลยนะครับทุกคนก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ